สวัสดีครับพ้อกันอีกกับรายการอีสานคันแข้ว มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องบักขึ้นเคียงบินไงบักคนรวยไง วันก่อนผมต้องรีบขึ้นเครื่องบินไปประชุมสิงคโปร์มึงเฝ้าไปหาพ่อมึงบ่สิงคโปร์นั่นเจอพวกอีสาน10กว่าคนเดินทางมาไฟเดียวกันพูดบอบอหยังหยังบอก็คือไม่หยังก็คืออะไรบักปึก คุยกันเจียวจ้าวไม่รู้จักเกรงใจเอ้ยบักผามเอ้ยเขาไปเป็นหมู่เป็นพวกมึงสิบ่ให้เขาเว้ากันที่บักควายเขาบ่ได้เป็นคนปากเกิกเด้คันมึงอยากขึ้นเคียงบินเงียบๆเด้อกูแนะนำให้มึงไปขึ้นอยู่ปราสาทพุ่นเด้อบักคนรวยไง ในใจผมคิดว่าพวกนี้น่าจะไปทำงานขายแรงงานผิดกฎหมายหรือเปล่าโอ้ยคนอีสานหรือว่าคนภาคใดเขาก็มีเงินมีทองอยู่บ่แม่นรวยแต่มึงผู้เดียวบักดาราไงบักรวยไงบักผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินเป็นอย่างว่าตีเหยียบขี้โป้เดินบักสันดานลำพังไม่น่าจะมีปัญญาขึ้นเครื่องโอ้ยเป็นยังสิบ่มีปัญญาค่าเครื่องบินมันพอแสนบ่อยู่เนี่ย บ่มีเงินกูขายหญ้าก็ได้ได้ล่ะกูขายธงก็ได้ได้ล่ะกูออนซ่อนซะแล้วให้คนดูถูกนะภาษาเครื่องบินได้ซื้อกูซื้อไอ้หาบขายก็ได้ได้ล่ะเครื่องบินของเล่นโชคดีที่ผมจอง first class ไม่อย่างนั้นกินปลาร้าติดสูทผมแน่ๆโอ้ยบอกคนรวยใส่สูทบอกคนรวยใส่สูทไงกูถามในถอมึงเลยรวยนั้นมึงบินขี่ได้ขึ้นนกบ่บอกสันดานว่าแล้วใจกูขึ้นภาษาเครื่องบินจะซื้อมึงสิอวดทำบอกว่าเจ้าของได้ขึ้นเครื่องบิน first class กูนั่งไปขอนแก่นกูขี่นครชัยแอร์ first class กูยังบ่คุยเลยอันนี้ภาษาเครื่องบินจะซื้อเอ้ยอ่อนซ่อนซะแล้วให้มึงบินขี่ได้คือนกซะก่อนมึงจังมาคุยบักคนรวยใส่สูทนาว่าสั่นกูว่ามันเห็ดเพาะเน่าบักปึกซ้ำนี่ล่ะกูศูนย์